วันนี้วันอะไรวะมาอัดคลิปเนี่ยเนาะ ก็มีเรื่องมาให้ปวดหัวอีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่ช่องของ NUR นะครับผมเราพูดเร็วกันอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าวันนี้รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยเว้ยเพราะว่า เพิ่งโดนไวรัสครั้งแรกในชีวิตนะครับผมเกือบเสียช่อง YouTube ไปแล้วนะครับผมท่านผู้ชมมันเกิดจากอะไรนะครับผมวันนี้เราก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันว่าการโดนไวรัสครั้งแรกของผมเนี่ยเป็นยังไงเราไปรับชมด้วยกันไปเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย โอเคครับผมท่านผู้ชม หลังจากที่ผมโดนไวรัสนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเนาะก็โดนมาจากอะไรนะครับผมโดนมาจาก plugin นะครับผม plugin After Effects อะไรพวกนี้แหละที่เขาแจกฟรีกันในเน็ตอะในแบบ YouTube หรือว่าลิงก์ดาวน์โหลดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ดูผมก็ระวังตัวแล้วนะว่าแบบมันไม่น่าจะโดนนะเพราะว่าคลิป วิวเยอะใช่ไหมกดไลค์เยอะไง dislike น้อยแล้วก็ไปดูคอมเมนต์ของต่างชาติเนี่ยมันก็แบบว่า it work อะเข้าใจปะ it work อะแบบ work อะ ได้แล้วแบบมันใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็น plugin ตัวหนึ่งนะผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับผมเพราะว่า มันเป็นของฟรีของต่างประเทศนั่นแหละนะครับผมผมก็ไปโหลดมาแล้วทำการ ติดตั้งลงเครื่องนะครับผมจริงๆอะเครื่องผมอะไม่มีสแกนไวรัสเว้ยอันนี้ท่านผู้ชมสำคัญนะสมมุติว่าถ้าใครที่กำลังใช้ Windows 10 อยู่เนี่ยผมแนะนำว่ามี แอนตี้ไวรัสติดเครื่องไว้สักตัวหนึ่งก็ดีนะครับผม อย่างตัวผมเนี่ยแรกๆเนี่ยไม่มีนะจริงๆไม่มีตัวสแกนไวรัสนะผมเครื่องผมเนี่ยผมใช้แบบ
No.
Windows Defender มันชื่อ Defender หรือ Defender อะ Windows Diff อะ Defender อะมันชื่ออะไร Diff Dev Diff Dev อ่ะเดี๋ยวรู้จักกันในชื่อ Windows Security นั่นแหละนะครับผมก็ใช้ตัวนี้มา ค่อนข้างที่จะไว้ใจตัวนี้นะผมเพราะว่าผมไม่เคยโหลดซอฟต์แวร์เกี่ยวกับแอนตี้ไวรัสเลยนะครับผมแล้วก็ เพิ่งมาโดนนะครับผมเพิ่งมาโดนก็เพิ่งรู้ว่า ตัวแอนตี้ไวรัสของ Windows เนี่ยมันกันไม่ได้ 100% ทั้งหมดนะครับผมเพราะว่ามันมีสปายแวร์บางตัวเนี่ยที่มันแบบ
No.
เล็ดลอดได้อะเข้าใจไหมแบบสแกนแล้วไม่เจออะไรอย่างเงี้ย นะครับผมก็เกือบเสียช่อง YouTube ไปเพราะว่าเรื่องแบบนี้เองนะครับผมข้ออันนี้มาฝากเตือนเฉยๆนะสายตัดต่อสายไฮไลท์ที่กำลังหาเอฟเฟกต์ใหม่ๆเนี่ยก็หาให้ดีๆนะครับผมถ้าไฟล์แปลกๆหรือว่าแบบมันแจ้งเตือนอะไรก็ดู security ของ Windows ด้วยนะครับผมอย่าไว้ใจเกินไปนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นนี่อาจจะเสียช่อง YouTube ไปนะครับผมอ๋อผมก็เกือบไปแล้วนะครับผมถ้าไม่ได้ยืนยัน2ชั้นของ Gmail เนี่ย ยืนยันกับเบอร์แล้วก็ผมยืนยันกับแอปอีกทีนึงนะผมถ้าไม่ยืนยัน2ตัวเนี้ยผมว่า YouTube ผมอะปลิวไปแล้วนะครับผม ที่ผมโดนเนี่ยมันเป็นของน่าจะเป็นของรัสเซียนะครับผมเพราะว่าอีเมลที่แจ้งเตือนอ่ะมันเป็นของรัสเซียนะครับผมแล้วก็ Gmail ของผมเนี่ยตอนที่โดนแรกๆเนี่ย เหมือนว่ามัน Copy ตัวของคุกกี้ของ Google Chrome ของผมไปนะครับผมแล้วก็ทำการเปลี่ยน ภาษานะครับผมเป็นภาษารัสเซียแล้วก็พยายามจะเปลี่ยนอีเมลนะครับผมเปลี่ยนผู้ดูแลของ YouTube ของผมนะครับผมในช่องนี้นี่แหละนะครับผมก็พยายามเปลี่ยนไปหลายรอบนะครับผมมันเด้งประมาณตี 4มั้ง เพราะว่าผมปิดคอมในเวลานั้นอ่ะ มันเหมือนว่า ไอตัวไวรัสเนี่ยจะทำงานเมื่อเราปิดคอมพิวเตอร์นะครับผมปิดปุ๊บคือมันเริ่มเลยอ่ะมันเริ่มเลยมันพยายามเปลี่ยนแบบ ทุกอย่างอ่ะนะครับผมเปลี่ยนเบอร์บ้างเปลี่ยนแบบโอ้ยหลายอย่างอ่ะเปลี่ยนเร็วมากนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น สคริปต์ของ ตัวไวรัสหรือเปล่านะครับผมหรือว่าเป็นคนที่เอาไปเปลี่ยนนะผมว่าเป็นสคริปต์ของไวรัสอ่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนแบบทุกอย่างเลยอ่ะ นะครับผมมันโดนแป๊บเดียวคือมันแบบดึงทั้งเบอร์ทั้งแบบทุกอย่างอ่ะเฟซก็โดนนะครับผมเฟซอะไรทุกอย่างที่เชื่อมต่อกับ Google อ่ะท่านผู้ชมสามารถเช็คได้นะครับผมโดยการที่เข้าไปใน Google แล้วก็ไปดูรหัสผ่านนะครับผมอะไรที่เซฟไว้ตรงนั้นอ่ะมันสามารถดึงไปหมดเลยนะครับผมท่านผู้ชม มันสวมรอยเป็นคอมพิวเตอร์ของเราอ่ะประมาณนั้นแหละนะครับผมแต่ผมก็ รอดมาได้อย่างหวุดหวิดนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่เกี่ยวกับ Facebook ของผมเนี่ยนะครับผมมัน เหมือนว่ามันมีปัญหาเรื่อง session หมดอายุนะครับผมที่ใครรู้จักนะก็จะ รู้ว่ามันหมดอายุยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็หลังจากที่โดนเนี่ยผมก็ทำการเปลี่ยนรหัสนะครับผมของ YouTube เปลี่ยน Gmail ทั้งหมดเลยนะครับผม มีกี่รหัสเปลี่ยนให้หมดนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนรหัสเฟซนะครับผมอะไรที่สำคัญอ่ะเปลี่ยนให้หมดนะครับผมแล้วผมก็ทำการโหลดตัว Node 32นะครับผมหรือว่าตัวสแกนไวรัสนั่นเองนะครับผมนี่ Security ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเอามา สแกนในเครื่องนะครับผม เอาจริงๆอ่ะวิธีแบบแก้มันอ่ะก็คืออย่างแรกเนี่ยให้เราrecovery นะครับผมเขาเรียกว่า recovery เนาะ recovery ผม recovery นี่ มันคือย้อนการทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยไป เวลานะครับผมแบบเขาเรียกไงย้อนอดีตอ่ะย้อนอดีต <laughs> ต้องพูดว่าไงวะย้อนอดีตย้อนจุด point ของมันนะครับผมสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยโหลดไวรัส วันนี้ใช่ไหมโดนวันนี้ แล้วแบบแก้อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไวรัสมันยังไม่หายนะท่านผู้ชมมันยังไม่หายผมเลยทำการ ย้อนเวลากลับไปเมื่อวานตอนที่ผมยังไม่ได้ลงโปรแกรมไอตัวไวรัสนะครับผมทำให้ไวรัสเนี่ยมันโดน Windows ลบไปแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะท่านผู้ชมบางทีมันฝังได้ผมก็เลยโหลดตัว Node เนี่ยมาสแกนอีกทีนึงก็เจอจริงๆนะครับผมมันชื่อว่า loaded อะไรสักอย่างเนี่ย loaded.exe นะครับผมแล้วก็มันใช้คอมของเราเนี่ยขุด miner ด้วยนะท่านผู้ชม miner นี่คืออะไรท่านผู้ชมต้องไป ดูแล้วนะครับผมว่าไอไวรัสที่ miner นี่คืออะไรนะครับผม มันแบบ เชี่ยมากอะผมบอกแค่นี้ว่ามันเชี่ยมากนะครับผมถ้าใครโดนก็คือแบบไม่รู้ตัวหรอกนะครับผมแต่ว่าคอมพิวเตอร์ของเราจะทำงานหนักนะครับผมทำงานหนักมากยิ่งขึ้นแต่ว่าท่านผู้ชมไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่ามันซ่อนนะครับผมมันซ่อนอยู่ตัวของ Task Manager ตรงเนี้ยก็ไม่สามารถ มองเห็นได้นะครับผมเพราะว่ามันซ่อนหรือว่ามันเปลี่ยนชื่อเป็นโปรแกรมแบบสมมุติว่าไวรัสตัวเนี้ยมันเปลี่ยนชื่อมาเป็น Google Chrome เงี้ยท่านผู้ชมก็ไม่รู้เลยว่า service ตัวไหนเป็นของ Google Chrome นะครับผมอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ก็เกือบเสียไปจริงๆอ่ะเสียดายนะผมเสียดายไม่ใช่เสียดายที่มันแบบเข้ามานะไม่ได้เสียดายที่ตัวเองจะเสียแบบช่องนั้นไปนะคือแบบ เสียดายที่ไม่ได้อัดคลิปไว้นั่นแหละนะตื่นตระหนกจัดอ่ะอันนั้นอ่ะแล้ววันนี้ผมก็เลยทำการ จะล้าง Windows นะครับผมจะลง Windows ใหม่เลยนะครับผมโดยแบบผมจะโหลด Windows จากในเน็ตนี่แหละนะครับผมเป็นของ Microsoft นะผมว่าผมมีคีย์อยู่วันนี้ก็เลยจะมาสอนลงกันเกริ่นไปโคตรนานเลยท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> ก็อันนี้เป็นแบบแนวเฉยๆนะว่าโดนไวรัสแล้วอย่าเพิ่งแบบ อะไรวะชะล่าใจไปว่าโหลดสแกนไวรัสมาอะไรอย่างนี้มันก็จะหายไปผมท่านผู้ชมอย่าไว้ใจมันนะผมให้ล้าง Windows เนี่ยถือว่าปลอดภัยที่สุดนะครับผม ที่ผมโดนเนี่ยเป็นได C นะผมเพราะว่าผมโหลดมาตรงได D แล้วก็กดรันในได C นะผมแล้วมันก็แตกไฟล์อะไรเสร็จสรรพลงในได C ผมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้นะผม อ่ะได E นี่คืออะไรครับผมเตรียมแฟลชไดรฟ์นะท่านผู้ชมถ้าใครอยากทำตามเนี่ยก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมให้เราเตรียมแฟลชไดรฟ์ประมาณ8 จิกหรือว่ามากกว่านั้นนะครับผมแล้วก็ไปที่Google แล้วพิมพ์ว่า Windows 10 นะครับผม Windows 10 เลยแล้วก็เอาอันนี้นะครับผมดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นี่เนาะตรงนี้ กดไปที่ Windows 10 นะครับผม ใครที่อยากลอง Windows 11 ก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่อยากใช้อ่ะเพราะว่า มันยังไม่ค่อยเสถียรอ่ะมันเพิ่งมาใหม่นะครับผมอันนี้ไม่ได้อะไรหรอกอย่างที่คลิปที่ผมเล่น GTA เล่นอะไรพวกนั้นไปก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับผมแต่ว่าผมยังชอบ 10 อยู่อ่ะส่วนตัวชอบ 10นะครับผมชอบ 10 ชอบ 10 เพราะว่า 11 มัน interface มันดูหรูหราเกินไปแล้วก็ใช้งานยากนะครับผม <laughs> อ่ะให้เรากดดาวน์โหลดเครื่องมือนี้เลยนะครับผมพอดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วแล้วก็กด run ได้เลยอันนี้ปลอดภัยนะครับผมปลอดภัยปลอดภัย พอดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วเนี่ยเรารอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะผมในการล้าง Windows เนาะล้าง Windows เนี่ยเราสามารถเก็บไดดีไว้ได้นะอะไรทุกอย่างเลยทุกอย่างที่เป็นแบบเกี่ยวกับไฟล์เกี่ยวกับอะไรเนี่ยให้แนะนำว่าเก็บไว้ในไดดีนะครับผมเพราะว่าได C เป็นของ System Operating System หรือว่า โปรแกรมเขาเรียกว่าโปรแกรมอะไรระบบปฏิบัติการระบบปฏิบัติการอันเนี้ยมันจะล้างค่อนข้างที่จะหมดจดนะครับผมต้องพูดแบบนี้ว่าหมดจดล้างทีคือหายทั้งไดอ่ะ หายทั้งไดเลยนะครับผม เราเลยใช้ Windows เนี่ยเอาไปลงในแฟลชไดรฟ์ก่อนแล้วก็เอามาลงในได C นะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะใครที่มีวิธีการลงหรือว่ารีเซ็ตอย่างอื่นก็ถ้าใครอยากทำแบบนั้นก็ได้นะครับผมถ้าใครที่ไม่มี USB เนาะก็สามารถทำแบบนั้นได้นะครับผมวันนี้มีสาระว่ะ ปกติเล่นแต่เกมนะผมทำแต่ 3D เนาะวันนี้ก็มาทำอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเขินว่ะ ก่อนที่จะไปล้าง Windows นะครับผมท่านผู้ชมเรามาดูงาน 3D กันก่อนเอ้ยวงการ 3D หายไปนานนะครับผม ก็เนี่ยโอ้ยโคตรเยอะเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมขอโฆษณาตรงนี้หน่อยว่าใครอยากทำ 3D ก็สามารถติดต่อได้ผมคิวช่วงนี้ว่างจริงๆนะผมว่างว่างมากๆนะผม เดี๋ยวมาดูงานที่แบบ ลูกค้าสามารถสั่งแบบเขาเรียกออกแบบเองได้นะมีน้องคนนึงที่ออกแบบมานะโคตรเท่เลยอันนี้ผมชอบมากนะผมชอบมากชอบมากโคตรเฟี้ยวอ่ะมันเป็นทานอสนะครับผมเป็นทานอสดิดนิ้วอ่ะโคตรโคตรเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวดูนี่ก่อนก็ได้นี่อันนี้เป็น แอคเท่ๆนะผมแอคเท่ๆผมก็มีนี่ ดู จับบาลงบาเลตอะไรเงี้ยรถถังแบบคงแบบแคนก็สามารถสั่งกันมาได้นะครับผม มีไหนว่าเดี๋ยวขอหาสักครู่นะท่านผู้ชมมันมีเยอะจริงๆไฟล์โคตรเยอะเลย โอเคท่านผู้ชมเจอแล้วนะครับผม <laughs> ก็หาอยู่พักหนึ่งโอเคมาดูนี่กันอันนี้น้องคนนี้เขาบอกว่าอยากได้แบบถุงมือทานอสดีดนิ้วอะไรประมาณเนี้ยผมก็จัดให้นะครับผมจัดให้ได้เลยนะครับผมได้เลยได้เลยดูดูดูปุ๊บ ฟึบดูปิ๊บ ดูดีเขาเท่อะหลับตาด้วยนะครับผมนี่ท่านผู้ชมหลับตาด้วยนะหลับตาดูดิ ถุงมือทานอสดีดนิ้วปิ้งวิ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม ครูไปแล้ว วันนี้ก็อัดคลิปเช้าเลยนะผม8 โมงเช้าแล้วก็มาอัดคลิปกันแล้วโอเคเรามากลับไปดูที่ Windows ของเราต่อนะครับผมท่านผู้ชมอ่ะ อันเนี้ยท่านผู้ชมมันบอกว่าให้อัปเกรด this PC now หรือว่า create install media นะครับผมให้เรา create install media เพราะว่าเราจะเอาWindows เนี่ยไปลงแฟลชไดรฟ์นั่นเองนะผมให้เรากดไปเลยนะครับผมโอเคแล้วก็อันนี้หน้านี้ก็กด next ไปเลยนะครับผม หน้านี้ให้เราเลือกเป็น USB flash drive นะครับผมแล้วก็กดเป็น drive E drive E นี่คืออะไร drive E นี่คือ flash drive ของผมนั่นเองนะครับผมผมใส่ใน drive E ไว้เนาะ โอเค หน้านี้จะทำการ process นานนิดนึงนะครับผมท่านผู้ชมนี่อันนี้คือการดาวน์โหลด Windows ลงใน flash drive เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเสียเงินไปร้านสักบาท นะครับผม เด็กๆที่เด็กๆ FF อะไรอย่างเงี้ยที่แบบมีคอมแล้วแบบไม่รู้วิธีการลง Windows ก็ลงสามารถลงเองได้นะครับผมให้ซื้อแฟลชไดรฟ์มาเก็บไว้เนาะ ใครที่ลงเป็นก็สุดยอดมากนายเก่งมากนะครับผมใครที่ลงไม่เป็นก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับผมเรียนรู้ไว้ก็ดีอ่ะเรียนรู้ไว้ก็ดีเผื่อแบบ เราตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะมี cache ของเขาเรียกไง cache ของโปรแกรมอ่ะ ขยะของโปรแกรมนั่นแหละขยะของโปรแกรมมันจะอยู่ในเครื่องของเรานะครับผมเราไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ตรงไหนอะนะครับผมบางที render ไปก็ไดเต็มเงี้ยอยู่ๆก็ไดขึ้นปึ๊ดไปเลยนะผมอันนี้ผมเคยนะ ตอนที่ยังไม่อัพเขาเรียกไงอัพไดอะตอนนั้นยังเป็น120จิกอยู่ผมอัพเป็น446นะหรือว่า450นั่นแหละนะผม400 480 500จิกประมาณนี้แหละนะผมจำไม่ได้เหมือนกัน ประมาณ500จิกนะผม SSD เนาะก็แพงนิดนึง ก็ ถ้าสมมติว่าใครจะล้าง Windows ก็ทำวิธีนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราตัดไปดูตอนที่มันทำเสร็จเลยวิธีนี้น่าจะนานนิดนึงนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันทำเสร็จกันเลยนะครับผมไป โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่รอมานานมากๆนะครับผม <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรน่าจะเน็ตช้านะครับผม หลังจากที่รอมานานนะครับผมถ้าเสร็จแล้วก็จะขึ้นแบบได้แบบนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับผมใน Windows เอ้ยใน USB ของเราเนี่ยมี Windows แล้วนั่นเองนะครับผมอันนี้เราก็สามารถไปลงต่อได้แล้วนะครับผมเสร็จสับเรียบร้อยผมไม่ได้อัดตอนที่มันเสร็จไว้ให้ดูนะผมก็ลืมเนาะ โอเคทำเสร็จแล้วทำไงต่อนะครับผมเอา USB เนี่ยเสียบกับคอมไว้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมแล้วทำการ restart คอมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยวิธีทำการลง Windows ใหม่เนี่ยทำยังไงไปดูกันโอเคท่านผู้ชมพอเรา ทำแฟลชไดรฟ์อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปในคอมเรียบร้อยแล้วนะนี่ แล้วทำการรีคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับผมกด restart นะครับผม ใน BIOS ของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมบางคนก็กด delete บางคนก็กดปุ่มF10 F12 บางคนก็กดปุ่ม F10 อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ของผมเนี่ยเป็นปุ่ม F2 นะครับผมเดี๋ยวผมจะกด F2 เพื่อเข้าหน้า BIOS เนาะ ให้เรากดย้ำๆรอได้เลยนะครับผมท่านผู้ชม ปึ๊บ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  กดย้ำๆกดย้ำๆกดย้ำๆฟังจากเสียงคีย์บอร์ดผมนี่กดย้ำจัดอ่ะ นี่ ปึ๊บ นี่พอมาหน้านี้ก็ทำการเข้าสู่หน้า BIOS เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าส่วนไหนเป็นอะไรยังไงนะผม อันนี้จะดูง่ายนิดนึงเนาะ ถ้าใครเป็นหน้านี้ก็จะดูง่ายว่ามีอะไรใน device ของเราบ้างนะผม แต่ของผมจะไปดูตรงAdvanced Mode แล้วกัน บางคนจะเป็นหน้านี้นะครับผม หน้านี้ ถ้าเป็นหน้านี้ให้เรากดมาที่คำว่า boot นะครับผม boot เลย แล้วก็ มาดูกันว่าจะ boot ตัวไหนนะผม ลองกดที่ boot config ไม่ใช่นะผม หยอกเล่น ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับผม เลื่อนมาข้างล่างสุดโดยการกดลูกศรลงนะครับผม ลูกศรลงเนี่ยเลือกพวกนี้เนาะ ถ้าเป็น SATA พวกนี้จะเป็น hard disk นะผม Kingston ตัวนี้เป็นSSD ของผมนะครับผม แล้วก็เป็น SATA 2 เนี่ยเป็น hard disk ของผมนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น Windows Boot ธรรมดานะครับผม อันนี้เป็น แฟลชไดรฟ์นั่นเองนะครับผม นี่2อันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์นะครับผม ผมจะบูตของ UEFI นะครับผม โอเค กดไป Enter โอเคท่านผู้ชมพอมาหน้านี้นะผมให้เรากด next ไปเลยนะ next ไปเลยแล้วกด install now นะครับผม install now เนาะ แล้วก็ รอสักแป๊บนึง ถ้าใครคอมไวหน่อยก็จะขึ้นหน้านี้ไวหน่อยนะครับผม ลงง่ายมาก ลงง่ายมาก ไม่ยากครับผม ตรงนี้มันจะมีให้เลือกหลายตัวนะครับผม หรือว่าไม่มีให้เลือกอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าผมมีให้เลือกเนาะ มีให้เลือกเราก็เลือกเป็น ตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งนะผม ตามที่ท่านผู้ชมอยากได้เลยนะผม มี Home ครับผม มี Home แล้วก็มี Pro นะ ให้เลือกตรงนี้นะท่านผู้ชม ข้างหลังเนี่ยคำว่า STD นะผมคือStandard Install นั่นเองนะครับผม ผมจะเลือกเป็นตัว Education แล้วกัน Education นะผมกด next ไปเลย โอเค ต่อไปกด accept ครับผม กด next ครับผม แล้วก็อันนี้เลือกเป็นอันที่2นะ แล้วก็มาถึงตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูดีๆนะว่าตรงไหนเป็นคืออะไรนะ อันนี้คือ hard disk นะครับผม new volume ตรงนี้นะเป็น hard disk นะครับผม ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็น SSD นะ SSD มี4 partition ด้วยกันนะผม ผมกด delete ไปเลย delete ทีละอันนะ ยกเว้นไอตัว 900 อันเดียวเราไม่ลบนะครับผม เราลบไอพวกนี้นะ นี่ ลบไปเลยปุ๊บ นี่ ลบให้มันเหลืออันเดียวอย่างนี้นะ อันนี้ไม่ลบนะ อันนี้ไม่ลบนะ เหลือแค่นี้ อันนี้เป็นข้อมูลของเรา อันนี้ลบนะครับผม โอเค ก็กด next ต่อไป แค่นี้เองนะผม ลง Windows ง่ายมากนะครับผม หน้าต่างนี้เราก็รอกันไปเหมือนเดิมนะครับผม รอ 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 จังหวะนี้ผมก็กินขนมรอแล้วกันนะครับผม มันค่อนข้างที่จะนาน เดี๋ยวผมไปเจอกันตอนที่ผมลงเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม ไปดูหน้าบูตเข้า Windows เลยแล้วกัน รอนะครับผม โอเคท่านผู้ชมพอเราเข้ามา การบูต Windows เสร็จแหละก็กด yes ไปเลยนะครับผมอันนี้เป็นการตั้งค่าเบื้องต้นนั่นเองนะครับผมกด yes ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไว้ค่อยตั้งค่าตอนที่เรา เซตอีกรอบหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็นานหน่อยนะ โอเคท่านผู้ชมก็ ลง Windows เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โห ตั้งแต่เช้านะผมยันเย็นเลยอ่ะ6 โมงอ่ะ ก็ถามว่าทำไมมันนานก็ลงโปรแกรม ไอ้พวก เนี่ยพวกตัดต่อนะครับผมแล้วก็โปรแกรมที่ทำ 3D เนาะแล้วก็โปรแกรมอะไรอีกอะ โหลดเกมใหม่นะครับผมโหลดเกมใหม่แล้วก็โหลดพวก driver อะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เครื่องผมนี่ clean มากๆนะครับผมบอกว่า clean สัสๆนะครับผมคือสะอาดหมดจดแน่นอนนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมใช้เวลาไปโคตรเยอะเลยคลิปนี้รอโคตรนานนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่อง NUR เนาะใครที่สนใจงาน 3D ก็สามารถติดต่อ ไลน์แอดนะครับผมข้างล่างนี้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมวันนี้ NUR ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใช้เวลานานมากๆนะผมเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าก่อนกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย see you again นะครับผม เจอกันในคลิปต่อไปจะเป็นไรเนี่ยติดตามด้วยนะ See ya.
Biatch, I am not a psycho.